สวัสดีครับผม แอดมินล็อกอินนะฮะ แอดเมานั่นเองแห่งเพจ เทเลเนอร์แวนเกิลคิวนะฮะ ก็ ตอนเช้าได้มีการโพสต์ไปของแอดมินอะไรวะ แอดมิน MZ นะฮะ วันนี้เงียบหน่อยไม่มีใครขอสกายมาเพราะว่า ไปไหนกันไม่รู้นะฮะ ก็ โคตรเหงาเลยนะครับอ่ะ ตอนเช้าได้มีการบอกว่าจะแจกกล่องสมบัติในตำนานจำนวน 3 กล่องนะฮะ คนละ 1 รางวัล ของกิจกรรมของแอดมิน NZ นะฮะ แต่ให้ผมมา ช่วยเฉลยนะฮะ ก็ วันนี้มาอัดคลิปช้าไปหน่อย นี่ 1 ทุ่ม 45 กว่าๆก็ อ่ะสุ่มเลยแล้วกันนะฮะ เยอะมากฮะรายชื่อ คนแรกนะฮะ ได้แก่ต้าเร็วแรงนะฮะ เหลืออีก 2 ท่านเท่านั้นนะฮะ ก็ ชื่อจืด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  ได้แก่ชื่อนี้นะฮะ อ่านไม่ให้ออกฮะ และรายชื่อสุดท้ายก็ ปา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 คุณซิน1988นะฮะ ก็ 3 คนนี้ผมจะทำแอดมิน NZ สิฮะ จะส่งของโดยให้โดยนะฮะ อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมอย่างนี้มี เกือบทุกวันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ กิจกรรมครั้งใหญ่ของเพจ ก็รอติดตามนะฮะ เดือนหน้าหรือ 4,000 ไลค์ก็ไม่รู้นะฮะ ติดตามเอาเอง บ๊ายบาย